สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ ลิงโงลิงโงสุลิงโงสุนะคะ เราอยู่โซโก้ที่เก็บของของบ้านเรานะคะ ตอนนี้คุณพิงก็หาที่วางให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หาที่วางก่อน ว่ามีอะไรมั่งจะให้ดูนะคะ ตอนนี้โอกาสั่งก็ใส่อ่า อ่าลิงโงก็คือแอปเปิลนะคะ ลูกแอปเปิลอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกๆคน ลูกแอปเปิลที่เราจะทำลูกใหญ่แล้วก็หอม มากค่ะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ที่เราจะมาทำลิงโงสุกันค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ คือลิงโงก็คือแอปเปิลนี่ลูกขนาดนี้ค่ะ คือเราจะเอามาทำอ่า อ่าวันนี้ลิงโงซุนะคะ แล้วก็เราก็จะมาหั่น หั่นเสร็จแล้วก็จะมาใส่ขวดโหล ซึ่งแบบว่า เราล้างเรียบร้อยสะอาดมาก และเราทำเยอะนะคะ วันนี้ค่ะทุกๆคน แล้วเราก็จะมีอะไรมั่งคะ ก็จะมี crystal sugar ก็คือ ก้อนที่จะทำเป็นเหล้านี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ crystal sugar แล้วก็วันนี้เราทำซุนะคะ ซุคือน้ำส้ม ค่ะ เดี๋ยวให้ดู <laughs> ค่ะอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนหันหน้ามา คุโรสุ ค่ะ แล้วเราก็จะมี special ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะคะ นี่หนึ่งอันนะคะ นี่แหละคือ special ที่ใส่แล้วก็จะ มีความเมานะคะก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซื้อได้ที่อ่าซูเปอร์ได้ทุกที่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะใครจะทำนะคะนี่จะเราจะดองเป็นผลไม้อะไรก็ได้ จะเป็น สับปะรด หรือว่าส้มผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเหล้าได้ค่ะ ทุกๆคนทำถูกกฎหมายด้วยนะคะ เรากำลังจะทำกันค่ะ เราเคยทำมา อี พี หนึ่งแล้วค่ะทำอ่าอ่าลูกท้อบ้านเราเรียกลูกท้อแต่ประเทศญี่ปุ่นเรียกอ่าอุเมชุอุเมนะคะอุเมชุ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังทำชั่งกิโลอยู่ว่าจะกี่กิโลใส่อะไรกี่น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ทุกๆคนเราชั่งอ่า อ่า crystal ซาอ่า sugar หรือเกล็ดเกล็ดน้ำตาลนะคะ
まだほら下にこぼれてるよ。
เอ่อสามร้อยกรัมสามร้อยกรัมค่ะ เทใส่หนึ่งโหลนะคะ แต่ว่า เราชั่ง crystal เอ่อ sugar นะคะได้สามร้อยกรัม แล้วก็จะมาเทใส่ขวดโหลนี้อีกขวดโหลหนึ่งนะคะเขาเลยเดสเนี่ย
はい。
เดสนี่ค่ะ เทใส่นะคะ ค่ะทุกๆคนคะเราจะมาใส่คุโรซุนะคะห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เนี่ยมันเทมันเทช้านะคะเดี๋ยวคุณพิงขอหยุดก่อนนะคะโอเคค่ะเราก็เทคุโรซุคุโรแปลว่าสีดำนะคะซุก็คือน้ำส้มนะคะทุกๆคนเดี๋ยวเราจะมาเทใส่ขวดนะคะขวดโหล นี่ค่ะ ก็
あ、そしたら、その残り全部入れてええわ。
ให้ 何これ
うん。
全部
うん。
อ่าก็คือ
にひゃく、
全部ไอ
にひゃくミリリットル。
ให้นี่แฮกมิลลิลิตรนะคะสองร้อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหยุดก่อนนะคะเพราะมันออกช้ามากเลยค่ะทุกๆคนคือเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะคะทุกๆคน ปิดฝาแล้วก็ปิดฝานี่นะคะอันนั้นเนงกุไลโอกาซังทะโนมิมัส
さんかげつぐらいで飲める。
สังกาเกสึอ่า three month
うん。
อืมสามเดือนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คือลิงโงสุนะคะคือทำอีกสามอาทิตย์ก็ดื่มได้แล้วค่ะทุกๆคน เสร็จแล้วค่ะทุกๆคนลิงโงสุ อ่าลิงโงก็คืออ่า แอปเปิลนะคะลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะแล้วก็มาทำนะคะอีกสามอาทิตย์แล้วก็มา ดื่มกันได้แล้วค่ะ ค่ะ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปคุณพิงค์ทำลิโงสุค่ะขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเป็นพลังกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ